สำหรับนักเรียนผมนะครับในวัยน่าจะ 62ไหมถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเป้าหมายของ อะไรนะครับ กลับละนะฮะก็คือ มาเล่น1ชั่วโมงนะครับและ cardio ต่อนะครับสัปดาห์หนึ่งมาประมาณ 2-3 ครั้ง นะครับเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือ สร้างความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ซีเรียสน้ำหนักตัวนะครับไม่ได้ซีเรียส จะถ่ายวิดีโอคลิปมีแต่คนมาถามนะฮะเอาใหม่ นะครับเป้าหมายของคนในวัย60นะครับของนักเรียนคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับก็คือมาเพื่อต้องการความแข็งแรง นะครับคือเขาค่อนข้างแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ศักยภาพในการเล่นกีฬาเนี่ยเขาต้องการที่ทำให้แขนเขาแข็งแรงขึ้นลำตัวแกนกลาง core muscle ในการตีกอล์ฟในการสวิงต่างๆในการเคลื่อนไหวดีขึ้นเวลาไปเที่ยวเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อยง่ายนะครับไม่ได้กดดันตัวเองว่าจะต้องลงกี่โลนะโค้ชเดือนนี้จะต้องเท่านี้คือพี่ต้องการเล่นหนักๆหรือว่าคือเขาต้องการแค่ความแข็งแรงนะครับเหตุผลที่เขาเดินทางมาไกลๆเพราะว่า เขามั่นใจในตัวโค้ชเขาบอกงี้นะครับเขาดูแล้วเขาอยากจะเรียนด้วยจริงๆพี่เรียนแถวๆนั้นก็ได้นี่เป็นไงครับไม่กดดันแต่กดดันเบาๆนะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับเราจะทำให้ ลูกค้านะครับแข็งแรงขึ้นแล้วก็นะครับเล่นกีฬาได้ดีขึ้นเวลาไปตีกอล์ฟเวลาวงสวิงนะครับท้องเป็นยังไงหลังเป็นยังไงกล้ามเนื้อแกนกลางดีขึ้นหรือเปล่าแรงในการถือของดีขึ้นไหมมือเขามีปัญหาเรื่องของมือแล้วก็ คอบ่าออฟฟิศซินโดรม นะครับก็ชอบไปฝังเข็มบ่อยๆนะครับฝังเข็มผมก็ถามว่าฝังเข็มเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร นะครับนักเรียนบอกว่าก็จะมีอยู่อันหนึ่งก็คือปรับสมดุลร่างกาย2ก็คือในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนี่เป็นไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพมากๆนะครับเพราะฉะนั้นออกกำลังกายคนที่วัย 50-60 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่มีเป้าหมายในการออกกำลังกายก็ให้นึกถึงเรื่องของความแข็งแรง มาก่อนสิ่งแรกนะครับสำคัญมากๆนะครับสุขภาพดีแข็งแรงปุ๊บเดินไปไหนก็จะกระฉับกระเฉงขึ้น เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนเนิ่นๆนะครับหาเวลาดูแลตัวเองสักสัปดาห์ละ วันสองวันก็ยังดีนะครับเราก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆพอเราแข็งแรงขึ้นก็เพิ่มเป็น3วันต่อสัปดาห์4วันไปเรื่อยๆนะครับเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับต้องการกล้ามเนื้อก็เล่น weight training ก็ได้ต้องการความแข็งแรงเล่น functional training ต้องการกีฬาเฉพาะทางตีแบด วิ่งนะครับเทนนิสได้หมดว่ายน้ำลองดู นะครับโอเคนะเอาแค่นี้ นักเรียนตัวอย่างนะครับในวัย60
เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับทั้งในเรื่องของการฝึกนะครับแล้วก็การซ้อมนะครับเขาจะแบ่งเวลาว่าจะต้องมาหาผมเนี่ยสัปดาห์ละกี่วันชัดเจนมากๆนะครับวันที่นัดกันแล้วไม่มาเขาก็จะหาวันอื่นมาแทน นะครับสัปดาห์หนึ่งทำอะไรบ้างนะครับนอนกี่ชั่วโมงนะครับวันไหนนวดวันไหนพักผ่อน วันไหนออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนมีระเบียบวินัยเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับแบบนักเรียนคนนี้เลย นะครับเขาบอกเขาโอเคกับน้ำหนักตัวแล้วนะครับความแข็งแรงอยากจะเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของแกนกลาง เวลาจะเล่นกีฬาต่างๆ เวลาเดินตีกอล์ฟนะครับเวลาฝึกการ movement เคลื่อนไหวต่างๆ มันดีขึ้นแล้วแต่อยากจะฟิตขึ้นอีกที่จะได้ไปเที่ยวแล้วก็ปั่นจักรยานได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับของนักเรียนคุณภาพนะครับเป็นก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน นี่เป็นท่าเกี่ยวกับเคเบิลนะครับ rotation นะครับฝึกในเรื่องของ core muscle แกนกลางลำตัว นะครับใช้แขนบ้างเห็นไหมลูกค้ายังมีการงอแขนนิดนึงนะครับและมีตัวโน้มไปหน้าหน่อยจริงๆต้องยืนตรงๆ แล้วใช้ลำตัวเนี่ยในการบิด นะครับไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวเขาจะแข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน นะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจด้วย นะครับสำหรับใครที่วัย 50-60 ปีดู คุณแม่เป็นตัวอย่าง คุณแม่แข็งแรงขนาดนี้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันครับ